ตาเอ้ยไม่ใช่น้ำตาดิล็อตนี่ไงล็อตเต็มที่มี3อันนะล็อต
เอาด้วยแล้วกัน
เอาทำอะไรมึงเล่นอะไร
ไม่รู้
<laughs> บอกให้ไปเล่นแจ็คไม่มีคนเล่น
ใช่เหรอ
อัศวินแจ็คอะ S tier ไม่เห็นเหรอ
ตัวมันไม่ค่อยมาดิ
โหดนะเว้ยอัศวินแจ็คอะแต่ของแท้งไม่ต้องไปเทอะไรเลยไม่ว่าของแท้งเทอะไรเลยเทกาเลโอเหมือนเดิมมันเนี่ย เฮ้ยได้เลยแล้วโอเคชนะละ
NaKaMa.
ผมจะ โนเบรนตาแรกนะครับคนดู โอ้โหไอเทม
ผมรู้สึกเหมือนผมอาจจะต้องไปยาโอะว่ะ
จริงๆยาโอแม่งเล่นกับอะไรก็ได้ไปเว้นแค่มียืนพื้นรัติการ4ตัวที่มองว่ามันเล่นง่ายมากเลย
ผมได้เคิร์ฟโบมาสองอันแล้วอะ
รัติการ4ตัวก็ใครเซนจูใช่ปะเซนจูยาสุโอะลีซินแล้วก็ไดอาน่า
มอร์กาน่ามอร์กาน่า
มอร์น่าหาอะไรออกไปแล้ว4ตัวเนี้ยเราเว้นก็เล่นกับอะไรก็ได้เว้ยจะเล่นกับ Abomination ก็ได้จะไปเล่นแบบลีลับ4เลยก็ได้จะไปเล่นไนท์4ก็ได้เล่นอะไรก็ได้แค่ขอให้มีคีย์หลัก4ตัวเนี้ยตอนนั้นก็สวิชเอาไหนโซลกะกูวะใจเย็นใจเย็นคนดูนี่ผมมีไพ่แล้วโอเค
ไอ้เฮียทีวันแพ้แซนบ็อก
เขาจะ top 4ป่ะทีวัน
น่าจะได้เข้าอยู่ไม่หวังเวิลด์อ่ะปีเนี้ย
น้องชินน้องชินโกโก้น้องชิน
มันเปลี่ยน เออลองชิมอ่ะมันเปลี่ยนโค้ชไงผมเลยแบบ
น้องชิมมัน
ถอดใจ
คือทีมอะไรมาก่อนหรือมันคือชื่อทีมนี้แต่แรก
มันโดนเทคโอเวอร์มาเดี๋ยวผมดูให้
คือเหมือนโดน
มาจากไอ้ทีมไดนามิกอ่ะมันเพิ่งมาเปลี่ยนซีซั่นนี้ไงมันเป็นทีมที่ขึ้นมาแทนจีแอร์
อ๋อขึ้นมาจากข้างล่างแต่ทำไมมันซื้อตัวโหดมาเล่นวะ
เออ จริงตัวก็ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะมีพีนัทอะโหด
ก็มีแค่พีนัท
เอ้ยแต่จริงๆมันก็ใช้ได้นะเพราะว่าแต่ละตัวก็คือสำรองของทีมใหญ่ๆไอ้อย่าง top lane ของมันก็คือสำรองเจนจีเก่าใช่พี่ผมขโมย
ไอเว้นไอสัตว์ขโมย item กู ไม่พี่ไม่ใช้รีเคิร์ฟสักกัน
เออเนี่ยเจนจีเก่าทั้งสองคน
เห็นปะซื้อตัวมา
แต่เป็นสำรองไงอาจจะไม่แพง
โซลกา item priority แรกนะครับ Archangel Staff นะครับ
เออว่ะไอ้เหี้ยจริงๆตัวน้องชิมมันก็ไม่ได้กากนี่หว่า top lane เจนจีเก่าพีนัท
เนี่ย
mid lane ของมันก็ทีวันเก่า
กอลิใช่ไหม
เออเกาหลี
ตบเฟเกอร์ไปดิ
ผู้ที่อยู่ ผู้ที่อยู่ทีวันแต่ไม่เคยได้เล่น
ก็นี่ก็ออกมาก็เฉิดฉายเลยเพราะว่า Archangel Staff ข้อดีของมันคือมันเหมือนอะไรนะ AD มี Death Blade ในการปั๊ม stack AD ใช่ไหมส่วน AP ก็จะมี Archangel Staff ที่เอาไว้ปั๊ม stack A คีย์หลักเราจะอยู่ที่โซกะกับ ลากัน ผมจะตายแล้วเลือดเลย
ผมอยากไลฟ์บ้างอ่ะ
เว้นคนดูบอกว่า เฟเกอร์คือใครครับไม่รู้จักรู้จักแต่อึมซีโนหนึ่งมิดเลน
อ่าจริงๆจะพูดอย่างนั้นก็ได้ผมไม่ขัด
ไม่ห้ามไม่อะไรเลย
ไม่มันเรื่องจริงเลยคุณจะเอาเรื่องจริงมาพูด
พูดเนี่ย
คนเขาจะด่าผมกันจริงมันก็โอเคแหละ
ใครกระซิบแรงหลัง
ถึงแม้มันจะเป็นเรื่องจริงถึงแม้มันจะเป็นเรื่องจริง
ไม่โซกะมาแล้ว เนรีมาแล้วสวิชโต เนรีแทนใครวะอันนี้ ฟื้นฟูเราขาดลาขุนนะเหลือลาขุนนะครับลาขุนเดี๋ยวต้องหาลาคันเราได้รุ่งอรุณอย่างดีเฮ้ยชนะแล้วเว้ยเย้ แล้วก็อัพเวล6ครับเวล6แล้วก็ลงอยู่เลยไม่ต้องทำหาอะไรเลยอันนี้เป็นอีกหนึ่งในคอมส้นตีนนะคอมหน้าโง่คำไหนดูหยาบประกันเว้นระหว่างคอมส้นตีนกับคอมหน้าโง่ผมก็ด่า
ใช่แต่ถ้าพี่ด่าไอ้เหี้ยเปิมอะไรน่าจะได้
นามะโนหนึ่ง jungle ครับทำดาคนเนี้ย
กากไอ้คนเนี้ย
อ้าวไอ้สัตว์1-1บ้าล่ะ
ตีนผมนะทำไม
คอมน้องลูกพุน
พี่ว่าสมมติไอโอกลับมาเล่นตอนเนี้ยกับผมกลับไปเล่นตอนเนี้ย
<laughs> วันนี้ ไอเหรียญ มึงถามอีกแล้วไอ้สัตว์มึงถามอีกแล้ว
ใครจะเก่งกว่ากัน
มึงถามทุกไลฟ์อ่ะ
ผมรู้สึกภูมิใจ ภูมิใจที่พี่บอกว่าผมเก่งกว่า
แท็กมันมาเข้ามันมาเลยดีกว่า
มันอยู่หรือเปล่าไม่อยู่มั้ง
ทีนี้เราก็โลหาตัวนะครับ อู้นี่ที่2ดาว พอจูเล่นเอ้ยราคันสวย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 
ไออาร์คชานนี่พี่ได้เล่นยัง
หมายถึง
ไอ
TFT หรืออะไร
ไม่ Summoner Rift
อ๋อยังไม่ได้เล่น
พี่ก็ไม่ค่อยได้เล่น Summoner Rift เลยดิไม่มีคนเก่งอย่างผม
เล่นแต่อันนั้นไง Nexus Bit อะ
เออ
จะพูดไปมั่วซั่ว Ultimate Spell Book
เน็กซัสบิดเฉย
<laughs> อีเวนก็ไปเอิร์ฟเฉยเลยออกเกมก็ออกนะ
ผมดาวล็อต
อย่า เฮ้ย ถามจริงเหอะ
<laughs>
กูถามจริงเหอะ
แล้วผมอยากไลฟ์ว่ะผมอยากแบบตั้งแต่แบบ7 โมงเช้ายัน
แค่ไหลดีใครห้ามมึงอะ
เที่ยงคืนเลย คอมแค่เล่น TFT ยังกระตุกเลย
ผมขาดตัวอะไรเอ้ยตัวละครผมครบแล้วอีกเคนเน้นเอามาแล้วแล้วก็ไพ เนี่ยตัวละครผมครบแล้วนะคอมผมมี6ตัว เท่ปะเอเลีย2ดาว คอมผมมี6ตัวเท่ปะคอมนี้ต้อง3ดาวตัวอะไรบ้างครับทุกตัว <laughs> คอมนี้ต้อง3ดาวทุกตัวครับเพราะว่าเล่นแค่6ตัวผมบอกเลยเล่นแค่6ตัว แต่คุณต้อง3ดาวทุกตัวนะไม่งั้นคุณแพ้ อะอย่างน้อยต้อง3ดาวโซลกะอะโซลกะกับนิดาลีอะ damage เยอะเพราะแม้ว่าโซกะจะตายไปก็เหลือนิดาลีกระโดดกัด โอ้โหเฮ้ยเชี่ยเอ้ย Armchair Staff แต่เราใส่ Armchair Staff ไปแล้วอะเท่ากับใส่ให้ไม่ได้นะ ไมโลโชจินเราใส่หมัดไปแล้ว ใส่อันนี้แล้วกันให้นิดาลีอันนี้มันได้อะไรวะผมลืมผู้สวมใส่ติดคิเจาะเกาะ70จนจบการต่อสู้ก็คือเจาะเกาะถาวร แค่นี้เองเหรอก็คือลาดวิทธรรมดาเจาะเกาะ70แต่ไม่ถาวรแต่อันนี้คือเจาะถาวรแค่นี้ก็เหมาะกับตัวแบบตีกระจายปะเฮ้ยนี่รีใส่ตีกระจายดิทั้งนั้นอะ แง่นี่ตีกระจายก็เจาะเกาะ2ตัว200ผมบอกเลย200ไอเว้นเงียบๆอย่างนี้เป็นยังไงชีวิต
ไปได้
เอ้ยหัวติดไฟนี่นะเย็นแค่
ที่สองนะครับ
เย็นนี่ของครบ
ก็เนี่ยผมถึงเล่นไงมันของมันมา
ของอย่างฟูแต่เดียวของอย่างฟู
เยา เยามันของมาก็เลยเล่น
ผมต้องการล็อตอ่ะต้องการล็อตเยอะๆ เชี่ยนั้นมันขโมยล็อตผมไปผมเอาดาบให้ฟูแล้ว ราคา2ดาวในขณะที่ โซราคา1ดาวขอบคุณครับเหลือใครไม่2เหลือโซกะเหลือคินเนนแล้วก็ไพค์ผมว่า damage หลักไม่ใช่โซรากะแล้วตอนนี้อยู่ที่นิดลีแล้วหาบัตเตอร์ให้นิดลีดีกว่า <laughs> ดูนิดลีนะจอกเกาะมีบัตเตอร์อะอย่างแรง เฮ้ยผมเจอคุณโอเว่นเดียวมัน2ดาวแล้วคนดู report มันเอ้ยฮิวฮิวอ่ะนี่ถ้ามีบัตเตอร์นะ หลอมๆเลย
ให้หมดเลย
โอ้ยนี่ไงล็อตโอเคล็อตอย่างน้อยเราได้จูกาเลต โซกะจะไม่2ดาวจริงเหรอวะ ดัมครับดัมหาโซกะโอเคขอบคุณมากอีกทีนึง โอเคโอเคโอเค2ดาวหมดแล้ว2ดาวหมดแล้วคนดู roll ไปเรื่อยๆมีตังค์แล้วก็ roll ไปเรื่อยๆตอนนี้2ดาวหมดแล้วแข็งแรงแล้วคือแข็งแกร่งโซก้าอีกชิ้นผมอยากใส่เป็นลาบาดอนนะรู้ได้เปล่าถ้าไม่ได้ก็ต้องโชจินลาบาดอนมันยากว่ะมันต้องหยิบตุ้ยดนตรีแล้วก็ไปรอลุ้นไก่ใช่ไหมตอนนี้เรามีกี่เทมมีชิ้น1 2 3 4มีเทม4ชิ้นผสม5หยิบตุ้ยดนตรีมาเป็น6ก็ครบแล้วนี่หว่านี่มันจะไม่ได้แต่เราขาดแทงว่ะที่โหลเว้นเล่นเล่นเหมือนเว้นเลย item ยาโอครบแล้วแต่ว่าโอไม่2ดาวสบายมีคนเดียว
ไอ้กระจอกนี่สู้ผมได้หรอ
เฮ้ยเวล7แจ็ค2ดาวเหรอไปเลยครับคอมเวล6ของฉัน <laughs> จะ top four ป่ะวะผมขอแค่ top four พออะไม่หวังที่1ที่2นี่มันไม่มีแทงว่ะข้อเสียของมัน ง่ายสุดผมไปหยิบต้านเวทใส่บัตเตอร์นิเดลีครับเพราะถ้าหยิบล็อตอะ มันหยิบล็อตเราไม่รู้จะผสมอะไรดูดิเราจะใส่ Archangel Staff อีกอันก็ไม่ใช่เรื่องใส่กันเบสก็ไม่ใช่เรื่องจริงคอมนี้มันต้องเทไอ้นี่นะเท damage ตัวหนึ่งใช่ไหมแต่เราไม่มี item tank กูมีแต่ item damage ของแสงก็ไม่มี item tank ไอเรียต้องแทง ผมเชียร์ลาคันแทง หมัดอีกอันเหรอนี่โซลกะได้แล้ว IE ว่ะ ผมได้แล้วผมชอบลาคันแทงมากกว่านะถ้าเกิดเล่น comp นะเพราะว่าลาคันมันฮิวได้เว้ยสมมติมันถึกใช่ป่ะเดี๋ยวมันก็ฮิวให้แนวหลังเราเรื่อยๆปึ้งปึ้งปึ้งโซกะก็จะไม่ตาย ปึ้งอ่ะฮิวเนี่ยเห็นปะ
ย้ายผมแพ้ยาโอมา
ฮะเยโอเขาอะนะเยโอเขากี่ดาวแล้ววะ
สองดาวแต่มันมีเกาะเหล็กไงผมไม่มี
ไม่มีอะไร3ดาวเลยว่ะคุณดูผมช้าไปปะแต่ยังชนะอยู่หรือเปล่า
เฮ้ยทำไมผมแพ้ตัวเลยวะ
หรือเปล่าดิรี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  เป็นแพ้ใครกัน
แพ้ลูเชียน
กูว่าแพ้ลูเชียนเมื่อกี้ยิงอัดหน้าล้มเลยสัตว์เดี๋ยวมึงเจอโซกะกู3ดาวกันเดี๋ยวต้อง roll อีกครับ roll เรื่อยๆจนกว่าจะโซกะ3ดาวตัวอะไรก็ได้3ดาวทุกตัวนึงตอนนี้
อันนี้ต้องเล่นเกาะเหล็กว่ะ damage เยอะจัด
damage กายภาพนะ
มีเวลคอร์ มีเวลคอร์ด damage ตีเดียว
แต่ item จริงด้วยถ้างั้นใส่ IE ครับ IE โซรากะแล้วก็น้ำตาให้ละ skill ได้ไวๆ โร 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 เย่เย่เย่ สีแสงแสงสีแสงแสงสีแสงแสงโอเค พอละ ได้มาเยอะพอสมควรโซลกะขาด2นิดลีขาด2ครับ เพราะถ้า พอมัน3ดาวแล้วเนี่ยเราก็จะขึ้นเวล7ได้เวล7เวล8ชิบหายฆ่าเฮคลิมไม่ตาย โอเคเดี๋ยวแนวหลังตายเหลือเฮคลิม ชนะสวยข้อดีของโซลกะอย่างหนึ่งคือไอ้นี่นะมันตีตัวข้างหน้าก็จริงนะเว้ยแต่ว่า skill อ่ะมันไม่ได้สนใจตัวข้างหน้าแม่งโยนไปข้างหลัง skill อ่ะไอ้ซื้อราคัน ไม่เจอจะ3ดาวหมดแล้วกำตังแน่นๆครับนี่คอมเลเวล6ว่ะเท่อย่างวะ ไปขอ3ดาวน้อยตัวข้างหลังแน่นแล้วครับโอ้ย พี่ไม่เจอเว้นเลยหรออย่าเล่นใช่ปะ
เจอแล้วรอบ
เอาใช่ใช่ใช่นิลี
พี่บอกว่าเอาเวทแม่งโหด
นิดลี นิดลี ตื่นขึ้นมา นิดลีนิดลีเอามาดิ นิดลีเอ้ยเดี๋ยวนะน็อกเทิร์นไอ้นี่เหรอ <laughs> น็อกเทิร์นเจ้านรกไอ้สัตว์
เออผม
โอ้เดี๋ยวก่อนนะ เราต้องขายลาคันเนี่ยขายลาคัน2ตัวนี้ปึ๊บปึ๊บซื้อทีนี้ขายอย่างละหนึ่ง โอ้โหแล้วลาคันมาอีก2แต่ลาคันก็คือน่าจะลาคันตัวที่เราเพิ่งซุ่ม ซุ่ม เฮ้ยพอแค่อย่างละตัว อย่างละตัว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  อุ้ยโดนยาโอตี อุ้ยเรียงยอดรอดอยู่วะ ว้าไม่รอดว่ะ เนี่ยถ้า3ดาวผมช้าหมดเลยนะตีนะ ช่วยให้เคนเนนถือแล้วก็บัฟดิดาลีกับโซลกะ เว้นมึงแย่งไอเทมกูไอ้สัส
ผมอีกแล้ว
อิ่ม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 กันไปเลยครับน้องๆ อิ่มอิ่มกันไปเลยครับ โซกะกับเนรี3ดาว ส่งเข้าเรียนไป2ไป ไป กัดมันให้หมดนิตาลี
ผมจะแตกว่ะพี่ ทำไมยาโอะกูไม่โหดเลยวะ
มาดิ โดดไปไหนอะโดดตามดิครับโดดตามดิครับโดดไปไหนก็โดดตามดิครับนี่มีใครตายก่อนวะ5-5แล้วนะเราตายไปแล้ว1อยากได้เคนเนน3ตัวนึงอะเคนเนน3มันจะซีซีนานนี่ไงผมเจอแล้วแจ็คอัศวินเนี่ย แจ็คกอเหล็ก โอ้โหโดนโซกาวางบ่อไปทีนึง กอเหล็กแต่มึง damage AP นะเว้ย ไปอีกบ่อนึง บับ โอ้ยโอ้ยแจ็คแจ็คเบา บับนี่ไงแจ็คนี่ไง นี่ไง คุณหนุ่มแซดคุณไปไหนแล้ว
กูจะตาย
เอาเว้นเจอพี่นี่หว่า
ใช่
แค่ความนี้แม่งโคตรกระจอกเลย
พร้อมผมก็กระจอก
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบความเล่นง่ายอะ
ทำไมผมไม่โหดเลยวะ
ราคันครับโรต่อครับ วันเคนเนนครับราคันครับ ลาคันครับเย็ดเคราคันมาอย่างเยอะ Let's go boy มันลุมเราแล้ว ตัวกาจริงๆ nerf ง่ายมากเลยนะให้ skill เหมือนมิดฟอร์จูนอะเฮ้ยแสงอุ้ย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 บอที <laughs>
ย้ายผม
ฮะตายเหรอ
ทำไมวะผมโอสามดาวด้วย
ใช่เหรอ
เออ โอ้ยเหี้ยคอมกระจอกไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ยยาองยาโอ
<laughs>
ไม่หรอกผมไม่มีเกาะเหล็กด้วยผมมีเกาะเหล็กไม่มีเลยดีกว่าเออผมไม่เจอแจ็คกับเลโอกาเนี่ยไปนอนละ
มีแต่ damage อะ <laughs>
พี่คิดดูผมยาโอสามดาวนะเว้ยมันไม่ควรจะที่หกปะวะ ไอ้เหี้ยกูยาโอสามดาว
มันควรจะที่เท่าไหร่ครับ
อย่างน้อยที่ห้าที่สี่ก็พออะแต่จริงๆยาโอสามดาวมันควรจะติดพับสามด้วยปะ
เฮ้ยผมราคันจะ3แล้วว่ะตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว เชี่ยโคตรแรงเลยตัวอากาศ <laughs> เฮ้ยโอเคมีคนระเบิดหลักมันตายไปแล้ว เนี่ยโซลกา nerf ง่ายมากเลยเว้ยให้บ่อมันแบบไม่ใช่เน้นตัวหลังอะมันชอบไปเน้นตัวหลังอะแล้วตัวหลังแม่งหายไปเลย ลาคัน3โอ้ ไม่เอาเวโก้แทนไดนาเหรอผมอยากได้ซีซีแบบรวบมากกว่าครับผมไม่ได้เคนเนน3 Come on man Come on ไหวเอาวะ บับมีราคันฮิวอยู่อะตัวกาไม่มีทางตายอะโอ้ยซีซีเยอะจังวะ ราคันฮิวบับเลือดเต็ม ยังไม่มีใครตายเลยตี้กูเหลือ3ดาวทุกตัว เราเหลือ1-1เหลือ1-1ตีเร็วครับตีเร็ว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 ขอบคุณครับ ลอยลูเชียนไหมอันนี้มันลอยแจ็คใช่ไหมจริงเราควรลอยลูเชียนนะ
อ๋อผมแพ้ไอ้ลูเชียนตี้นี้แหละพี่รู้สึกผมว่าน่าจะแพ้เพราะไอ้ลูเชียนมันอาวุธทองไอ้นี่ด้วยแหละเจาะเกาะทอง เชี่ยแม่งละลายเซโทนี่กูอย่างไวเลยสัส
ไม่เจาะเกาะทองมันแรงเท่าเจาะเกาะธรรมดานะแต่แค่มันเจาะถาวรเฉยๆแรงเท่ากัน
อ๋อ แม่งละลายเซโทนี่ผมอย่างไว
ไงพี่ก็มีเจาะเกาะทองนี่กัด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  <laughs> เฮ้ยยิงอะไรเรายิงอะไรเรา ยิงอะไรเรา ผมต้องทำอะไรอีกวะหาไพ่3ดาวตัว หา3ดาวตัวไอเรีย3ไพ่3ปะเอา3แม่งทั้งหมดอุ้ยเขามีน้องจูนน้องจูน3ได้ยกไอ้นี่ปะ ยกใครวะนะเอา ยกนู่นเฉยเลย ไอ้หนุ่มนี่มันโยกหนีหนุ่มนี่มันโยกหนี มันเล่นเป็นมันเล่นเป็น เล่นเป็นเล่นเป็นเหรอซีซีไปดิปับปุ๊บปับปุ๊บปุ๊บแปะปุ๊บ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 แตก เอาอีกไม่ได้เหรอคุณยื้อให้ผมไอริเลียสามอย่างเงี้ยเลยโรแห่งปาฏิหาริย์อุ้ย
พี่อัพเวล7ทำไม
ทำไมอะ
ใครเขาอัพ
เอาแดน่าลงไปเสริมไง
พี่ไม่เป็นงาน
กูไม่เอาเวล8ก็บุญละ ไหนอะผมขาดใครไอเลียกับไพ ไอเลียกับไพไอเลียกับไพไอเลียกับโอ้ไอเลียกับไพไอเลียกับไพไอเลียกับไพโอเคไม่มีละ กูไม่โยกเลยอะไอเลียกับไพ อิ่มอิ่มกัน3ดาวกันไปเลยครับเฮ้ยโซกาโดนล้วง เอาล้มไปแล้ว ไพซีซี กัดกัดกัดลูเชียนเหรอลูเชียนเหรอลูเชียนปุ่ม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  1 2 3 4 5 3 ดาว 5 ตัว